เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะครับเดาใจมาโน่ โพลกิ้งว่า สามสิบ ตัว จะเลือกใครไปบ้างนะครับจาก หกสิบเก้า ผมนี่เป็นนักวิเคราะห์ทีมหนึ่งอยู่ในมังกรฟ้าไทยลีกสามนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยแม่นขนาดไหน ไปที่ ผู้รักษาประตูก่อนนะครับ มีมาห้าคนผมว่าเขาจะเลือกหนึ่ง ศิวรักษ์เทศสูงเนินบุรีรัมย์นะฮะแล้วก็ชัดชัยบุตรพรหมบีจีปทุม แล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์ โอ เอช ลูเวน อันนี้เอาเรื่องของการที่มีเซอร์เจเด็ดกับ โค้ชหนึ่งนะครับ เป็นผู้ช่วยด้วยนะครับคาดว่าจะมีผลในการแนะนำนะครับแบ็กซ้ายแน่นอนครับธีรทรบุญมาทันนะครับ อ่าศศลักษณ์ถอนไปแล้วนะ แล้วก็เควินดีลมลำมาแน่นอนอืม ฉัตรมงคล เรือง ทโรดเอ้นี่เราเรียกมากี่คนแล้วแบ็กซ้ายเรามีอุ้ม อ่าเรามีเควิน โอเคน่าจะเป็น อุ้มมันบันดับหนึ่งนะดับสองน่าจะเป็นเควินดีลมลำนะครับแล้วก็อาจจะมีฉัตรมงคลแทรกแบ็คขวานละนฤบดินทร์วีรวัฒน์นโรดม ชื่ออ่านยากทิสตองโด ฟิลิปโรเวอร์ อ่าฟิลิปโรเลอร์กับนิติพงษ์เสรานนท์ นอกนั้นมีไม่น่า เนี่ยผมให้สามคนนี้นฤบดินทร์ ทิสตองโดทิสตองโด ไม่น่านะน่าจะเปลี่ยนในยุคนี้ น่าจะเป็นนฤบดินทร์ ฟิลิปโรเลอร์ แล้วก็ อืม เอาแบบชุดเดิมดีกว่า นฤบดินทร์ทิสตองโดฟิลิปโรเลอร์ โอเคเซนเตอร์ฮาฟ พันษามาแน่นอนเอเลียสนะครับแล้วก็โจทาน มาเนลทอมเบีย อืม ชิติพัฒน์แทนกลาง อีกคนหนึ่ง ธนบูรณ์ก็น่าจะติดมานะครับกองกลางเจริญศักดิ์ตัดไปปิดเทอมไปแล้วชนาทิพย์ชัวร์ธนวัฒน์มาแน่ นะฮะแล้วก็กฤษดากาแมนวรชิตไม่ติด พิธิวัฒน์ไม่น่าศิวกรไม่น่าเอกนิตไม่น่า รัตนกรไม่น่าพีรัตนัยไม่น่าสุภโชคติด พัสวัตไม่น่าสิทธิพร ปกเกล้าชมงคลสารัตน์ ชวรัตน์สุปัญญาปฐมพร <coughs> วีรเทพ พิชาพิชา ศิวกร จักขุประสาท ประดินผาลา ปกรณ์ใครดูปกรณ์จะติดมา กองหน้าโอเคจะหมดแล้ว สี่สามสามมันหน้าเป้าตัวเดียวนะครับธีรศิลป์ อดิศักดิ์ สุพนัท จุดเบล จุดเบล จุดเดียวน่าจะเอาทีมชาติชุดใหญ่ไปล่อมา แล้วก็เอามาเล่นอยู่ยี่สามต่อชัวร์ ประมาณนี้แหละครับที่ผมวิเคราะห์ไว้นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ว่าพอประกาศออกมาแล้วตรงไหมสวัสดีครับ